จะมาแต่งชุดอย่างนี้ไม่ได้ เขาบอกอยู่สารคามเนาะคนละเรื่องกันนี่
รอรอวันนี้รอ
แม่ เมื่อยถือกระโปรงกับพ่อแห้ง ฮะ เออเดี๋ยวหนูก็รอดูพี่แบน พี่แบนสีแดง
มาจับซอย
ให้ไปแต่เปรียบเทียบกันนะน่ะลงรูปให้เพิ่นเมืองสินะ
คือสมาสวยแท้ลูก นักบ่ลูกหล่ะ
นักบ่นักบ่
นักที่ไป
โอ้พายพญาครุฑกันนะ
เห็นอ้ายเพิ่นตื่น ถ่ายเลยลูกถ่ายเลย
มาใส่อะ ย่างย่างมาได้คือชุดอันบางหันนี่อยู่
สวย
จ้า สีแดงเอาถ่าย ผู้นำเชียร์
นักโทษนั่งหลัง
เป็นน้ำจอมันบ่นั่นบ่เนี่ย ใกล้จะถึงขบวนของจูหลิงแล้ว โอ้ยส่วนสูงกับบ่ใส่
นี่นางงามนี่ตั้งหนา
อันนี้เป็นขบวนสีแดงสิ้นสุดแล้ว แต่ละขบวนจะเป็นประเพณีของภาคอีสานหลับภูไทย เอาสีฟ้า มาขบวนสีฟ้ามาแล้ว ฮะ สวยเนาะสวยขึ้นแม่อีหลีเนี่ย จุลิงมีรูปอันหมู่ถ่ายให้ยืนบ่ บ่ ฮ้อน ว่าได้แก่กระโปรงคือกันยังเว้าอยู่ บ่ได้ลากปานนั้นเนาะ ต้นเพิ่นบ่สูงปานใดคันต้นมันสูงมันสิบ่นั่น ลูกชายพี่นกน่ะ นั่นลูกชายพี่นกอ่ะ ผู้นี้บ่
ลูกชายพี่พุ่น
โอ้พุ่นโอ้ทายแล้วเรียบร้อย
ฝ่ายกีฬาสี
ทายอยู่พุ่น
แม่ยังสิไปถ่ายนำอีกอยู่โรงเรียนพุ่นล่ะ
ว่า เป็นกล่องมั่วๆมื้อนี้มันเป็นน้ำแสงแดดบ่ฮึบ่
แดด แดด ใส่ส้นสูงบ่ได้ยาก
จ้า จุลิงก็บ่ได้ใส่ส้นสูงเด้อนั่นเตี้ยบ่พอ แต่ว่าผู้เสียสีแดงๆอ่ะชุดแดงอ่ะใส่ส้นสูงมันเลยสูงมันเลยแบบ
จ้าเลยอลัง
จ้ามันเลยอลังการ
สีฟ้านี่แม่งร่วมคนรอ
เออ <laughs> แรงลงคน
กระตากก่อน
ใช่ เป็นอยู่บ่เลยจังใด ร้านบ่แม่ อ๋อ โอ้ลูกสาว โอ้โอ้ลูกสาวเพิ่นเห็นแล้ว <laughs>
อันโทรเข้าไปเอิ้นเอารถเด้อค่ะเด้อ ไม่ไล่บอกกันไว้แล้วอันนั้นไปว่าอยู่ แต่ว่าบ่ เอาบ่ พวกก็เลี้ยวเบิ่งอยู่ตรงนี้คือบ่มีวันซั่นบ่
แม่นผู้ใดขับรถให้โรงเรียนเขาเจ้าบ่
รถนี่บ่
จ้ะ
นี่บ่
จ้ะ
ของเจ้าของรถบ่ ต้องให้เจ้าของรถ
บ่อั่นเจ้าของรถเขาเจ้าจ้างมาบ่วะ หรือเป็นของหรือเป็นอั่นคนอยู่ในโรงเรียน
รถจนคุ้มสีนี่ล่ะก็เอารถพ่อรถแม่มา
แม่นบ่ให้พ่อมาขับ
พ่อแม่ว่างกับพ่อแม่มาขับให้
โอ้ <laughs> จั่งพากันแชร์ค่าน้ำมันช่วยกันติ
เออ ค่าเพราะว่าค่าน้ำมันมันมีอยู่แล้วเพราะเงินบำรุงกีฬาสีเขามีอยู่แล้วนะ
โอ้จ้ะ
คือค่าน้ำมันเขาก็มีเงินบำรุงกีฬาสีเขาก็เก็บกันนั่นเด้ส้ตาฟก็คนละพัน
จ้ะ โอ จ้ะ รองเท้าก็บ่ใส่
เอาไปให้หลานใส่ไหม ไปไหมเจ้าเสียสละ
รองเท้า
เจ้าเสียสละให้หลาน
ตีนเนี่ยเนาะ เออไม่ใช่แล้ว
บ่ฮ้อนบ่สั่นเพิ่นย่างสำบาย เพิ่นย่างสำบายเพิ่นมักจั่งซี้ โอ้ยถ่ายตั้งแต่ต้นจนจบลืมมันปรับกล้องมั้งอัน <laughs> ซุมกันก่อนน่ะมืดอึดถือนี่มันแจ้งเลย เป็นนำเจ้าของบ่ปรับกล้อง อีหยังอันเหี่ยวๆออกมานั่น <laughs> อันผู้มักม่วนกับมักม่วนนี่เล็กน้อย อันนี้เป็นขบวนกีฬาสีของโรงเรียนสามชัยนะคะ อันนี้หมดแล้วเป็นสีชมพูเป็นสีสุดท้าย สีของลูกสาวอยู่สีฟ้านะคะ มาดูลูกสาวก็เลยมาถ่ายลง YouTube ด้วย อันนี้มาดูลูกสาวนะคะ